ไหวหรือไม่ไหวเป็นหลักก่อนอ่านะครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสี่ท่านครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นครับ
สองนาทีสุดท้ายครับสำหรับห้า
สองนาทีสุดท้าย
สิบกิโลเมตรครับเขาดาวกันแล้วครับสองนาทีสุดท้ายครับ
นะครับ ถูกต้องครับนักกีฬาเดี๋ยวขออนุญาตชิดขวาสักนิดหนึ่งเหลือไว้หนึ่งช่องทางนะครับต้องกราบประทานขออภัยด้วยจะใช้เวลาไม่เกินสองนาทีตรงนี้จะปล่อยตัวนักกีฬารุ่นห้าสิบกิโลนะครับส่วนแตรทั้งสี่ตัวนี้จะบีบจนกว่านักกีฬาของเราจะวิ่งถึงคนสุดท้าย ขออนุญาตได้ชิดสักนิดหนึ่งครับเพื่อให้ช่างภาพของเราได้บันทึกภาพนะครับทั้งสี่ท่านนี้ถือว่าเป็นผู้ที่สนับสนุนหลักสำหรับการจัดงานด้วยแล้วก็เป็นผู้จัดสำหรับการจัดงานด้วยนะครับรวมถึง Active Face นะครับที่ Active
พีค
Peaks ขออภัยครับ Active Peaks นะครับที่ได้มาสนับสนุนกับเรานะครับแล้วก็ได้มาร่วมปล่อยตัวนักกีฬากับเราทางด้านบนเวทีแห่งนี้ครับ
ครับผมเขาดาวกันแล้วครับสำหรับงานวิ่งสวรรค์รำไรครับ Ultra Marathon นครสวรรค์อัลต้า สองพันยี่สิบห้า
ขณะนี้ครับ
น้องสมบูรณ์เหลือเวลากี่กี่วินาทีครับ
เหลือเวลาอีกสี่อ่าสามสิบวินาทีสักครู่นะครับสักครู่
สามสิบวินาทีสุดท้าย
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังแล้วก็เขาดาวไปพร้อมๆกันครับนักกีฬาตอนนี้พร้อมหรือไม่พร้อม พร้อมแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตครับ อีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันสิบแปดนาฬิกาตรงจะปล่อยตัวนักกีฬาไปพร้อมๆกันครับสามสิบวินาทีสุดท้ายครับเตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับโอ้ตอนนี้ตื่นเต้นแทนนักกีฬาทุกท่านเลยนะฮะแต่ด้านบนเวทีของเราตื่นเต้นมากกว่าอีกนะฮะ วิ่งต่ออีกใช่ไหมครับปล่อยตัวนี้เสร็จตรงนี้เสร็จแล้ววิ่งต่ออีกนะครับสิบวินาทีสุดท้าย
สิบวินาทีสุดท้ายครับ
เดี๋ยวจะนับถอยหลังไปพร้อมกันสิบ เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
ห้า
ห้า สี่
สี่ สาม
สาม สอง หนึ่ง
แล้วปล่อยตัวมาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรุ่นห้าสิบกิโลเมตรครับนครสวรรค์อัลต้า สองพันยี่สิบห้า น้องสมบูรณ์ครั้งที่สองครับ นักกีฬาของเราเยอะฮะนักกีฬาของเราเยอะนะครับ นักกีฬาของเราเยอะจริงๆครับรุ่นห้าสิบกิโลเมตรครับ
ไปแล้วนะครับไปแล้วครับห้าสิบกิโล เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณมากครับขอบกับขอบพระคุณมากครับ ขออนุญาตปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้วยเดี๋ยวทั้งสี่ท่านจะไปวิ่งต่อใช่ไหมครับ
ครับผมขอขอบพระคุณครับพี่นุชครับพี่แซมพี่ปูและพี่ท็อปเป็นอย่างสูงครับผมปล่อยตัวมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับห้าสิบกิโลเมตรครับ
ครับผม ไปไหนครับจะไปวิ่งเหรอฮะ
<laughs>
นะครับปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับและในช่วงเช้าครับคุณมอสครับ
ครับผม
หลังจากนี้จะปล่อยให้นักกีฬาของเราได้วิ่งตามสถิติที่ตนเองตั้งเป้าไว้
ครับ
นะครับสำหรับนักกีฬาทุกท่านก็ขอให้ตั้งใจและดูแลสุขภาพด้วยอย่างที่พี่ปูได้แจ้งเมื่อกี้นี้ว่าต้องรู้จักตัวเองก่อนอ่าต้องรู้ก่อนว่าตัวเองไหวหรือไม่ไหว
ถูกต้องครับ อ๋อ นะต้องบอกว่านี่คือการนะสุดท้ายแล้วการวิ่งก็คือสุขภาพของเรานั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะครับนะแล้วก็ช่วงสุดท้ายครับขอขอบคุณสปอนเซอร์กันสักนิดนึง
อ่า ใช่แล้วนะครับที่อยู่กับเราตั้งแต่ช่วงแรกเลยสำหรับสปอน
นะครับ